ต้นนี้นะคะเป็นกระถางที่หล่อเองนะคะ เอ่อ หล่อกระถางไว้ใช้เองหลายใบแล้วนะคะ ก็ ซื้อพิมพ์มานะ ซื้อพิมพ์มาหล่อเอง ก็จะมีกระถางที่ หน้าตาเหมือนเหมือนกัน เยอะเยอะ นี่เพิ่งถอดออกจากแบบนะคะ กระถางนี้เพิ่งถอดออกจากแบบมาเลย ก็ไม่ได้ทาสีชอบอะไรที่แบบ ธรรมชาติ นี่ก็ ถอดมาแล้วก็เอามาปลูกเลย เพราะว่า ทำไว้หลายวันแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ถอดออกจากแบบ ก็ รอให้ปูนแข็งดีก็เลย เอาออก แล้วก็ ดีกว่า คุณภาพจะดีกว่าเนาะ ตอนแรกๆทำใหม่ๆก็ได้แบบมาใหม่ๆก็ใจร้อน ใจร้อนก็พอ พอเริ่มปูนเริ่มแห้งก็ถอดออกมา แล้วพอเวลานั้น กระถางก็ร้าว ก็จะมีอาการแตกร้าวให้เราเห็น ก็เลยทีนี้ก็เลยแบบ เออเริ่มใจเย็นเนี่ย เพราะว่าเริ่มทำได้หลายใบแล้ว ไม่ตื่นเต้นแล้ว <laughs> ไม่ตื่นเต้นแล้ว ก็เลยได้กระถางที่มีคุณภาพ ขึ้นมา สวยงาม อ่า สวยสำหรับเราเนี่ยแหละเนาะ <laughs> นี่ก็กรีดเนาะ ต้นไหนสวยอ่ะ ก็คือเราจะทำกระถางแล้วต้นไหนสวยเราก็จะมาลงกระถางแบบนี้ แล้วก็